สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูไบร์ทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม MSW Logo MSW Logo เป็นไง เดี๋ยวไปดูกัน MSW Logo หรือเต่าโลโก้นั่นเอง วันนี้จะมาสอนโหลดนะครับ มาอันดับแรกก็เข้า Google Chrome ก่อนเลย เสร็จแล้วค้นหา MSW แล้วก็โลโก้ เราก็จะเจอ เราก็หาเว็บที่มันน่าเชื่อถือสักหน่อย หาเว็บที่มันน่าเชื่อถือ อย่างเช่นเว็บอันนี้ เราก็ดูกดดาวน์โหลดได้ไหม โหลด เราก็รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง 1.6 เมก ดูซิดาวน์โหลดแล้วเป็นไง เห็นไหมว่าดาวน์โหลดแล้ว มันติดตั้งไม่ได้ แสดงว่าไฟล์ของเว็บนี้ยังไม่สมบูรณ์ให้เราเปลี่ยนเว็บในการโหลด มาดูของ Softonic บ้าง Softonic กดดาวน์โหลดได้เลย โฆษณาขึ้นมาทีนึง เสร็จแล้วปุ่มดาวน์โหลดจริงถึงขึ้น ขึ้นมาเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าอันนี้ติดตั้งได้ เสร็จแล้วมันติดตั้งแล้วมันไปโผล่ที่ไหนไปดูกัน ติดตั้ง ดูกันขั้นตอนการติดตั้งกัน เห็นไหมเราก็เลือกดูไว้ว่าไดซี ตึ๊ดตึ๊ด Softonic แล้วก็ Microsoft Windows Logo เราก็ดูว่าเข้าไปดูไว้ แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน มันจะถามไปเฉยว่าติดตั้งที่โฟลเดอร์ไหนเลือกกด next เสร็จแล้วมันไปโผล่ที่ไหน หน้าเดสก์ท็อปไม่มีหน้าเดสก์ท็อปมี ถ้าบางคนหน้าเดสก์ท็อปไม่มี ต้องไปค้นหาช่องข้างล่าง MSW Logo หรือ กดเข้าไดซีเมื่อกี้ที่ให้จำไว้ก็คือไดซี Program Files เมื่อกี้อยู่ใน Softonic ใช่ไหม Softonic Softonic MSW Logo แล้วก็จะเจอโลโก้ 32 อันนี้คือตัวของโปรแกรม เมื่อกดเข้ามาเปิดเข้ามา มันจะขึ้นอย่างนี้ about ก็คือแนะนำต่างๆ ไม่ต้องตกใจมันขึ้นเป็นปกติของโปรแกรมนี้ ทำการกดโอเค เสร็จแล้วเมื่อโอเคมันก็จะเปิดมาหน้านี้เลย นี่คือหน้าตาของโปรแกรม MSW Logo เราก็ใช้วิธีการนี้ในการดาวน์โหลด โปรแกรมนี้มาได้ โดยการเข้าที่ Google Chrome หรือใครไม่มีใช้เบราว์เซอร์อื่นได้ เราก็พิมพ์หา Google ได้เลยว่า MSW Logo แล้วเราก็เลือกเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเพื่อดาวน์โหลดขึ้นมา เสร็จแล้วก็ติดตั้ง เสร็จก็เปิดโปรแกรมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งโปรแกรม MSW Logo ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ